Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Merry Christmas ค่ะทุกคน สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ทั้งคนไทยแล้วก็ every my friend Merry Christmas 2023 ก็ทั้งคนไทยและเพื่อนชาวต่างชาติทุกๆคนค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 25 ธันวาคม เป็นวันธรรมดาธรรมดาของเราสองคนนะคะ แต่ก็เป็นวันหยุดที่ประดับประดาบ้านด้วยเทศกาลวันคริสต์มาสด้วยสีสันด้วยเอกลักษณ์ด้วยสัญลักษณ์วันคริสต์มาสเช่นเดียวกันกับทุกคนค่ะ แต่ว่าในเรื่องของของขวัญหรืออะไรอื่นๆต่างๆนะคะ วันก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ชีวิตของตัววันเองนะคะ ว่าเกิดมาเนี่ยวันไม่ค่อยได้ของขวัญ ตามเทศกาลหรือของขวัญวันเกิดใดๆ แบบไม่ค่อยเฉลิมฉลอง วันสำคัญของตัวเองเท่าไหร่นะคะ อย่างวันแต่งงานกับคุณสามีวันก็คืออยากได้อะไรตอนไหนซื้อตอนนั้น วันเป็นผู้หญิงที่ไม่ติดแบรนด์เนมนะคะ ไม่ติดของขวัญ ไม่ติดของเซอร์ไพรส์ ก็คือเป็นคนที่ <laughs> เหตุผลเยอะนะทุกคน บางทีก็รำคาญตัวเองอยู่นะ วันเป็นคนที่เหตุผลเยอะ จะซื้ออะไรต้องคิดแล้วคิดอีกคิดเยอะมากค่ะ ว่ามันมีประโยชน์ไหม มันคุ้มหรือเปล่า มันอยากได้จริงไหม มันเอามาเพื่ออะไร และที่สำคัญพอเราอายุเท่านี้แล้วนะคะ มีหลายๆคนหลายๆท่านถามวันมาว่าวันอายุเท่าไหร่ วันเกิดปี 2520 ค่ะ ปีนี้คือ 46 แต่ว่าวันเกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ วันก็จะบอกใครๆเสมอว่าวันอายุ 47 แล้ว เพราะว่ามันใกล้แล้วค่ะ เหลืออีก 2-3 เดือนก็จะ 47 แล้ว นะคะ พอมาถึงช่วงอายุตอนนี้คือ เราก็ไม่ค่อยอยากได้อะไรแล้วค่ะทุกคน เวลาถามก็คือถามจริงๆนะอยากได้อะไรไหม อยากได้ วันอยากได้ของขวัญที่เป็นบ้านหนึ่งหลัง รถหนึ่งคัน ประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งวันรู้ว่า <laughs> สามีวันให้วันไม่ได้ แต่นอกเหนือจากนั้นอยากได้อะไร อยากได้ทองไหม ไม่อยากได้เลยค่ะ ไม่รู้จะใส่ไปทำไม วันเป็นคนกลัว เห็นข่าวเห็นอะไรเมืองนอกก็มีนะคะ มีเด็กคนไทยที่ตามแม่มาอยู่ในสตอกโฮล์มสวีเดน แล้วก็ใส่ทองไปโรงเรียนค่ะทุกคน ก็ถูกจี้ถูกแทงเพื่อเอาทอง คนยากจนมีทั่วโลกค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าเขาไม่มีทางเลือกอะเราใส่อะไร คือคนมีทองจำเป็นต้องโชว์ มีทองแล้วใส่ไว้ใต้เสื้อแบบเนี้ยก็ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันเลยรู้สึกว่าวันไม่ได้อยากโชว์ใครค่ะ ไม่อยากโชว์ใครใดๆทั้งสิ้นเลย อยากได้น้ำหอมไหม มันมีขวดหนึ่งวันเป็นคนไม่ค่อยใช้น้ำหอมนะคะ ด้วยความที่ตัวเองเป็นแม่บ้านโรงแรมด้วย โอกาสในการใช้น้ำหอมมันก็น้อย วันก็ มีขวดหนึ่งแล้วอะยังไม่หมดน่ะ จะเอาอีกไหม อย่างวันนี้สามีวันพาไปเลือกซื้อของขวัญ ไม่รู้ฉันมีแล้ว ฉันจะอะไรอะ มันฉีดทีละ2กลิ่น3กลิ่นได้เหรอ มันก็ต้องฉีดทีละกลิ่นไหมอะ วันก็บอกว่าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าวันแบบอยากได้แล้ววันขอซื้อ สามีก็หงุดหงิดค่ะ วันนี้วันไปซื้อของขวัญนะคะ ก็คือเขาพูดว่าปีนี้เราเสียเงินเยอะ เราจ่ายเงินเยอะในการทำครัวนะคะ ทำห้องนอนใหม่ด้วย เราอาจจะไม่มีของขวัญชิ้นใหญ่ๆให้เธอ แต่ว่าเธอต้องซื้ออะไรให้ตัวเอง ก็ไปแล้วมันมีร้านร้านเดียวที่เปิด เขาจะมีเสื้อผ้าน้ำหอมเครื่องสำอางอะไรแบบเนี้ยเยอะ วันเป็นคนที่มีพวก ความรู้สึกของสามีก็คือวันมีเครื่องสำอางเยอะมาก แต่ความรู้สึกของเราที่เป็นผู้หญิงก็คือ ฉันยังไม่มีอะไรเลยอะ แล้วเวลาวันเลือกวันจะเลือกนานค่ะ เลือกลิปเรื่องที่สองเขียนคิ้ว เรื่องที่สองเขียนตา แล้วไปกับสามีก็คือไม่ค่อยได้อะไรอะค่ะ วันก็เลยใจวันคิดว่าไม่เอาวันนี้อะ อยากได้แจ็คเก็ตค่ะ ที่ใส่แบบดูหรูๆสักครั้งหนึ่ง วันไม่ค่อยมีแจ็คเก็ต แล้วสามีวันรู้สึกว่าวันอะ ชอบใส่ตัวเดิมๆ มันเขาพูดนะคะว่าเขาไม่อยากให้ใครดูถูกภรรยา เขาอยากให้ภรรยาใส่แจ็คเก็ต เสื้อกันหนาวอะค่ะ สวยๆหน่อย เขาจะพาไปซื้อ แล้ววันไปเห็นตัวหนึ่งสวยค่ะทุกคน แต่ว่า วันเป็นช่วงนี้คือวันผอมมากค่ะ ไซส์ที่วันใส่ปกติคือไซส์ XS นะคะ คือตัวเล็กสุดแล้วอะค่ะทุกคน แล้วปรากฏว่าวันไปลองวันเจอตัวหนึ่งสวยมากเลย แล้ววันไปลองแล้วเฮ้ยมันหลวมโครกอะมันดูมันหลวมหลวมหลวมมากๆ วันเลยบอกว่าติดไว้ก่อน เดี๋ยวฉันหาก่อน เดี๋ยวฉันหาได้ถูกใจแล้วเดี๋ยวฉันซื้อ สรุปมันไม่ได้อะไร แล้ววันก็เดินไป เจอของในห้องครัวทุกคน ถ้วยจานชามที่วันกำลังอยากได้นะคะ ที่มันเข้าเซตกัน คือสามีนะอยากได้ก่อน แล้วบังเอิญว่าเราไปเจอ วันเลยบอกว่าโอเค งั้นฉันขอเลือกซื้อชุดเครื่องครัว <laughs> สามีเลยบอกเอาจริงเหรอ ของขวัญวันปีใหม่วันคริสต์มาสเธอเอาเครื่องครัวเหรอวันเลยบอกว่าเออ มันจำเป็นน่ะไหนๆก็จะต้องซื้ออะไรให้ฉันแล้วฉันขอเลือกอันนี้ละกัน วันก็เลยเลือกเป็น เครื่องครัวค่ะทุกคน วันชอบแบบนี้ค่ะ ของที่เอามาไว้ใช้ ได้นานๆนะคะ แล้วก็เห็นมันนานๆ คุ้มค่ากับการจ่ายเงิน ส่วนกระเป๋าส่วนแบรนด์เนมต่างๆ คือ วันใช้บัญชีร่วมกับสามี คือเงินเรากับเงินสามีเป็นเหมือนเงินคนเดียวกัน เวลาเราจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง มันเหมือนเราออกตังเองอะทุกคน วันก็เลยอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมไหม ไม่อยากได้ วันมี แบรนด์เนม ราคาถูกๆอยู่ 2-3 ชิ้น แล้ววันก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะ วันเลยรู้สึกว่าพอ เพราะว่ากระเป๋าแบรนด์เนมที่นี่นะคะ ราคาก็ประมาณ สัก 10,000 นะคะ 10,000 ขึ้นนะคะ ขนาดยี่ห้อที่แบบธรรมดาธรรมดาแล้วนะคะ วันเลยรู้สึก เฮ้อ มี 3 ใบแล้ว พอแล้วนะคะ ใช้หนักๆ ใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นกระเป๋าใบใหญ่ ใช้บ้างเล็กน้อยกระเป๋าใบเล็ก พอแล้วประมาณนั้นนะคะ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยอยากมี ส่วนวันนี้นะคะ เราก็ออกไปข้างนอกกัน ไปเลือกซื้อของ สรุปสามีก็ได้ของที่ตัวเองถูกใจ ผู้ชายวันเหมือนที่วันเคยนินทา เขาเป็นผู้ชายที่ชอบน้ำหอม วันไหนที่เป็นวันสำคัญของเขา วันจะซื้อน้ำหอมด้วยเงินวันเอง แต่สามีไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรวันเลย ไม่ใช่ไม่เคยเซอร์ไพรส์หรอก แต่ไม่เคยเซอร์ไพรส์ตามเทศกาล เขาจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ทุกครั้งที่โทรศัพท์ออก ยกเว้นปีนี้ที่วันไม่เอา นะคะ เพราะฉะนั้นวันก็เลยไม่ได้ วันขอโทรศัพท์ปีหน้า ไม่ขอปีนี้ เพราะว่า มันแพงมากทุกคน วันใช้เครื่องเก่าอยู่ คือเพิ่งซื้อปีที่แล้วเองนะคะ ก็เลยปรากฏว่าวันไม่ได้ แต่วันก็ได้ iPad เครื่องใหม่ นะคะ ซึ่งแพง <laughs> ก็แพงค่ะ ก็ถือว่าแพง แต่ไม่ได้ตรงเทศกาลนะคะ คือมันออกใหม่ตอนไหนสามีก็ซื้อให้ตอนไหน นั้นได้นาฬิกาใหม่ที่วันใส่ คือเยอะ ถ้าคิดเป็นมูลค่าก็คือแพงแล้วค่ะทุกคน ถ้าเขาเพียงจะรอให้วันในเทศกาล มันจะเป็นของขวัญที่โอ้ คนอื่นดูแล้วจะตาแตกมาก แต่ของวันคือไม่มีค่ะ มันออกมาตอนไหนฉันซื้อให้เธอตอนนั้นประมาณนั้น แต่ ก็พอแล้วค่ะทุกคน วันก็เลยกลายเป็นไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ ส่วนพอกลับมาจากไปซื้อของนะคะ เราก็จะมากินอาหารกันเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวดูกิจกรรมในครอบครัวของวันในวันคริสต์มาสที่เราอยู่กันเงียบๆสองคนลุงป้านะคะ ส่วนของขวัญวันคริสต์มาสปีนี้นะคะ ขอสามีเป็น ชุดเครื่องครัวใหม่ค่ะทุกคน ถ้วยชาม แล้วก็แก้วกาแฟ แบบที่อยากได้ แบบเดียวกับร้านอาหารไฮโซหรูหราเป๊ะนี่แหละค่ะ ของขวัญปีใหม่ที่อยากได้ได้แล้วนะคะ
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh. Oh.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
เตรียมอาหารวันคริสต์มาสกันค่ะ
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Nu är nog äggen färdiga, va?
Va?
Äggen är nog klara, va?
Nej, 3 minuter mer. Det är hårt, inte sant?
Mm.
Oh.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly.
Jag bara ta med ljus.
Baby, you give me midnight.
Ja.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh, oh.
Ja, det är mat kan ta fram.
Också?
Ho, ho, god jul! Det var julmust.
Ja. Samman binder du sände till mig.
Mhm.
Salt och pepper och kaffe. Åh, gott. Vad kan vi göra med det då? Mokat.
På smörgås.
Alltså,
Ja.
ja, detsamma.
Ja.
Okej. Skala. Hä? Kook.
Steka prinskorv.
Kan vi samma? Mm. Ja, båda.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Rundsteka så många.
You whip up my appetite.
ไม่
Hälften jag, hälften jag.
Ja.
Don't leave me here high and dry. Oh, I don't wanna jinx it, baby. Twist myself at the spine. Overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and
เกือบเสร็จแล้วค่ะ เราก็ชิมไปเรื่อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นปลา มัคเคเรลกับผัดแคลค่ะ ไข่ต้ม ปลาแซลมอน เป็น เบคอนสไตล์วันคริสต์มาสนะคะ ปลาซิล สองแบบ ผัก แล้วเดี๋ยวรอ fish gratin ด้วยค่ะ เรียกว่ากับข้าวทยอยออกนะคะ นี่พระเอกของงาน julmat วันนี้ก็คือ ส้มตำปูค่ะ เอ้ยส้มตำปลาร้าค่ะ แบบนี้กินได้กับทุกเมนูจ้า
Ja, frestelse.
พระเอกของงานเราวันนี้นะคะ สามีเป็นคนทำค่ะ มันคืออะไรเดี๋ยวอ่านชื่อเอาเองเด้อทุกคนยอนซอนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มันฝรั่งแล้วก็มีปลานะคะ ปลาของสวีเดนอะครับ
Mm.
อาหาร คริสต์มาสของคนสวีเดนก็คือทำอะไรให้มันเต็มโต๊ะไว้ก่อนนะคะ คล้ายๆกับวันตรุษจีนบ้านเราอะทุกคนที่เราต้อง ไหว้ของเต็มโต๊ะ เราจะกินหมดไม่หมดก็เอามาใส่เต็มโต๊ะไว้ก่อนประมาณนั้นนะคะ แต่เราก็จัดอาหารประมาณนี้ค่ะ
Ska det vara hemmalagat allting?
อืมค่ะ Köttbullar.
Allt ska vara hemmalagat egentligen.
อ๋อ På hotellmatbordet Teresa lage köttbullar hjemma smakar så gott.
Mm. Mm. Mycket bättre än detta.
Mm, mycket bättre, ikke samma det. Mm, smaker kall du må smake. Kall. Grönkål. <laughs> Ingen ska kall. เราก็เริ่มต้นเบาๆแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน ของวันมี köttbullar ก็คือลูกบอลของสวีเดน <laughs> ลูกบอล ลูกชิ้นค่ะ ก็กินกับไอ้สลัดบีรูสนะคะ ไส้กรอกแล้วก็อันเนี้ยค่ะ ยอนซอนเนี่ยค่ะ ขนมปัง skinka เบคอนของ คริสต์มาสเบคอนค่ะ มันจะมีแบบไขมันเยอะๆแบบนี้ค่ะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Don't wanna overthink it, baby.
เป็นอย่างไรคะ กิจกรรมวันนี้ก็เห็นหน้าคุณสามีบ้างนะคะ เล็กน้อย วันนี้เขาเต็มใจออกนะคะ แต่ออกแค่นั้นแหละค่ะ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้าให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนทุกท่านนะคะ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่ในจุดที่เรามีความสุข ชีวิตเราก็จะมีความสุขค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Don't wanna.